สวัสดีครับพบกับ DooNoob Channel วันนี้เรายังอยู่กันในเกม Escape from Tarkov quest ที่เราจะทำวันนี้นะครับ ชื่อ Audiophile ของ Ragman ใน map Street of Tarkov ภารกิจที่เราจะต้องทำนะครับ คือการไปหากุญแจเพื่อเปิดประตูอพาร์ตเมนต์หนึ่งเพื่อไปนำปิกกีต้านะครับ และก็ต้องหนีเอาชีวิตรอดออกมาให้ได้ เพื่อส่งปิกกีต้าตัวนี้ให้กับ Ragman ก็จะเป็นอันสิ้นสุดภารกิจครับ จะทำอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลยครับผม
โอเคก็ใน quest นี้นะฮะเราจะต้องไปเอากุญแจก่อนเพราะว่าบริเวณที่มีพิต้าต้องใช้กุญแจในการเข้าถึง โอ้ย
ซึ่งจุดที่เราจะไปเอากุญแจนะครับ ก็ตามแผนที่นี้เลย
ใครที่เคยทำ quest Bullet Lover มาแล้วเนี่ยก็จะคงจะคุ้นเคยดีฮะกุญแจอยู่ตรงไหนเนาะ
อันนี้เรา
ก็ถามว่ามันเป็นจุดมันเรียกได้ว่าจะเป็นแทบจะเป็นห้องเดียวกันเลยกับ Bullet Lover นะที่เราต้องไป locate แต่เนื่องจาก quest มันไม่ได้มาพร้อมกันมันก็เลยต้องมาสองรอบนั่นเอง
นี่ครับกุญแจจะอยู่ตรงนี้นะครับ
โอเคครับ
ตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้วนะครับ เราก็จะไปอพาร์ตเมนต์
เราจะเข้าประตูแดงนี่
วิ่งผ่านป้อมปืนตรงนี้ไป ประตูนี้นะครับที่เราจะต้องใช้กุญแจเปิด สองชั้นเลย แล้วก็เราก็จะเข้ามาที่ห้องซ้อมดนตรีนะครับ ตรงนี้นะ ปิกีต้าจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ตามรูปเลย เราก็แค่เก็บมาแล้วก็เอาชีวิตรอดออกไปให้ได้นะครับ ก็ไปส่งให้กับ Ragman เป็นอันสิ้นสุดภารกิจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่อง DooNoob Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ